ได้ซื้อกันมาง่ายๆนะคะแล้วไม่ใช่หมื่นไม่ใช่หลักหมื่นหนึ่งนะคือ
โน
อืม
หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นมีถึงแสนอะ
แพงมากแพงมากอันนี้เรื่องจริง
จริง
อ๋อ
ซื้อเข้ามานี่คือเป็นพันพันเลย
แพงขนาดนั้นแล้วเขาเอามาสกัดสกัดลงในในตัวแก๊กคูเนี่ยนะ
อยู่ในนี้ แล้วสังเกตไหมเจอันนี้สำคัญนะคือมันไม่ใช่แบบว่า
ใช่
อวัยวะเพศสู้งานอย่างเดียวแต่มันต้องมีอริยบทอื่นๆ
ใช่
ยืน
อืม
ท่าทางนู่นนั่นนี่ถ้าข้อมันปวดปวดเข่าอะ
ใช่
อื
พักเลย
ม
พักโอ้
ตะคริวกินว่ะตะคริวกินไม่ใช่นะ
โอ้ยหลังหลังหลังโอ้ยเข่าไม่ไหวโอ้
ทางก่อน
มันก็ไม่ผ่านนะ
แต่
กลางคันจะเสียอารมณ์
เยินไม่ได
สังเกตไหม้พอทานตอนนี้ไปปุ๊บอาการแบบปวดเข่าปวดหลังปวดข้อมันดีขึ้น
อ๋อมันดีขึ้นและที่สำคัญ
ใช่ จริง
เจ๊สังเกตปะ
สามีเจ้ค่ะเป็นเบาหวานทานแล้วน้ำตาลลด
ทำไมคะ อ๋อเหรอ
อ๋อปัจจุบันไม่ต้องไปหาหมอแล้วนะค
ใช่ใช่ใช่
ก็คือพอแบบตอนแรกน้ำตาลสามร้อยกว่าอะไรอย่างงี้ไปหาคุณหมออีกทีเหลือร้อยกว่าคุณหมอตกใจสรุปยาที่หมอให้ไม่ได้กินนะกินแค่
ะ อือหือ อืม
เออ
คู
ใช่ทุกวันนี้ไม่ได้กินยาที่คุณหมอให้แล้ว
เลิศ
ใช่ไหม
ก็ทานเก๊กคูอย่างเดียว
เลิศมาก
แล้วความรู้สึกเนี่ยคือสมุนไพรจะทานได้ต่อเนื่อง
ต่อเรื่องจริง
มันไม่ใช่สารเคมีไงและที่สำคัญนะคะนี่ต้องขอบอก
อืม
ค่ะ
เกรกคูมีอย.นะจ๊ะ
ใช่เขาบอกว่าปลอดภัยนะคะได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาแล้วว่าปลอดภัยนะจ๊ะ
ชัดเจนนะคะ นะคะ เรียบร้อยเลขทะเบียนยาก็มีอีก
มีเลขทะเบียนยากำกับเรียบร้อย
ถูก สารเคมีอย่าไปพูดถึงไม่มีอย่างแน่นอนเพราะเราบอกแล้วว่าเราใช้สมุนไพรจีน
อืม แน่นอนเลยนะคะตัวนี้
เราใช้วิธีการบำรุงมาจากข้างในเพื่อ
เออ
สู่ข้างนอก
ขับออกไปข้างนอก
เอ้ยแรงอ่ะ
วิแต่เลิศน่ะได้ครบเลยนะสู้ทนอึด
แข็ง
เพิ่มไซส์จากงูเขียวกลายเป็นงูจงอางงู
งูหลาม
นี่เธอ
หลามได้เออวะ
จะไปบอกว่าเพิ่มไซส์อย่างเดียวก็ไม่ได้นะ
แล้วตามธรรมชาติงูอะต้องหาที่เลื้อยลงลง
หารูตลอดงู
ไม่น่าหรอกทุกวันนี้ก็หาที่ลงตลอด
แล้วเราก็ต้องร้องเพลง
เป็นอะไร
อย่าแล้วเธอฉันก็ว่างตลอดเหมือนกันนะ
บ้า
จริงปะ
เออ
อืมไม่ได้
ไม่ได้เราก็คันตลอดเหมือนกัน
นี่แล้วไม่ใช่เพิ่มไซส์อย่างเดียวนะไม่อยากจะเมาส์
ยังไง
ทำไมทำไมทำไม
อ้าก็แบบปึกๆอ่ะ แข็งก็เลยทีเดียวไอ้ประเภทแบบว่าเพิ่มไซส์อย่างเดียวแต่ไม่แข็งก็ไม่ผ่านนะคะ
จริง
อ๋อเพิ่มไซส์เดี๋ยวว่าต้องแข็งด้วยให้เรารู้สึกกันบ้าง
บางยี่ห้อกินเข้าไปนะเพิ่มไซส์อะเขาบอกว่ากินเข้าไปแล้วมีอาการแบบว่าหน้ามืดมีอาการแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเรานี่เขาบอกเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดไปมีมีอาการหน้ามืดหรือมีอะไรแบบนั้นแสดงว่ามันมีแบบการกระตุ้นมากเกินไปแต่ของเราไม่มี
เฮ้ย อื
เออ
นะ
ม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่กินเข้าไปแล้วแบบหัวใจวายอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะ
โอ้ช็อกตายไง
เขาบอกว่าตัวเนี้ยคนที่เป็นความดันโลหิตสูงทานละดีมากช่วยลดความดันโลหิตที่สูงเกินไปได้ด้วยนะคะและที่สำคัญเนี่ยคุณ
ใช่ดีมากดีมาก ใช่ ใกล้วาระดิถ
โอ้มันจะปีใหม่กันแล้วจ๊ะและยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งเคยไหมจะซื้อของฝากผู้ใหญ่
ี มันซื้อยากนะ
มันซื้อยากก็ไม่รู้จะซื้ออะไร
ก็มีแต่ดอกไม้มีแต่ไวน์มีแต่เหล้า
ไอ้กระเช้าตามห้างนี่น่าเบื่อมากหิ้วไปเนี่ยผู้ใหญ่รู้เลยว่าสิ้นคิดจริงๆแล้วบางทีเวียนมา
ใช่ อ๋อ ใช่เวียนเออเวียนไปเวียนมา
เวียนจนเวียนกลับมา อะไรที่ให้เขาแล้วแบบเขาปลื้มจริงอ่ะ
แล้วเขาใช้ได้จริงแล้วก็แบบโทรมาแบบขอบคุณมากเลยนะ
ผู้ใหญ่กลับมาอุ้มบ้าไอ้ยะฮ่า
น้ำตา โอ้ บาบาโอบะบา
ปั๊บปั๊บปั๊บอะไรอย่างเงี้ย
จัดไปจัดใส่กระเช้าไป
อ๋อใช่ไหมล่ะ
เช้าของขวัญ
ฉันนึกได้แล้วอะ
ทำไมเธอ
ซื้อก็ก็ซื้อให้ผู้ใหญ่แต่คือเราก็น่ารักไงแอบให้แบบอาจจะให้กล่องเดียวแต่ผู้ใหญ่เราเยอะอะ
ทำไม แล้ว
เราก็ให้แบบก็ให้ทุกคนไง
เออ
นึกออกปะ
แจกกันให้ทั่วถึง
ได้ ให้ทั่วถึง
เออ
ตอนแรกให้ไปผู้ใหญ่รับไปอาจจะงงๆเอ๊ะ
อะไรวะเฮ้ย
เอาอะไรมาให้ฉันแต่ขอโทษแต่ทานไปแล้วจะรู้นะจ๊ะ
อะไรมาให้วะ
เดี๋ยวจะ
ใช
ว่าให้อะไรขอ่งขวัญปีใหม่ปีใหม่ปีนี้ก็ไม่ต้องไปเที่ยวไหนกันนะคะคุณผู้ชม
รู้ อืม ประธานโทษนะสมมติว่าเออผู้อผอเราเจ้านายเราเป็นผู้ชายและเป็นผู้ใหญ่มอบวันนี้ให้ไปปุ๊บทานทานไปอุ้ยปรากฏว่าภรรยาของเจ้านายเรากลับมาขอบคุณเราจ้า
ยังไง ค่ะ
ผู้หญิงเดินมาขอบคุณมากนะหนูสำหรับของขวัญปี
ขอบคุณนะ
ให้อะไรมา
ใหม่
เออเดี๋ยวจะบอก
เนี่ย
เออ
สามีขึ้นเงินเดือนนะ
อ๋อดีตรงนี้
ว่าว่าแต่ว่าว่าแต่ว่าซื้อที่ไหนหรอ
เออ
ก็อย่ารอช้าค่ะเบอร์ขึ้นให้แล้วเลิศป้าตรงนี้ล่ะเราไม่ต้องอะไรเออด่วน
ถูกต้องเลยนะ ต้องด่วนนะบางคนแบบนั่งคิดลังเลเอ๊ะ
ใช่
โทรมาเหอะไม่มีใครรู้ทั้งโลกนี้ไม่มีใครรู้ว่าคุณโทรมาถาม
ใช่ค่ะไม่ต้องกลัวนะคะเรื่องราวของปัญหาแบบนี้ทุกคนเป็นได้โทรมาปรึกษาเราก็ได้ไม่ต้องซื้ออย่างเดียวปรึกษาอย่างเดียวก่อนก็ได้
โทรมาไม่ต้องกลัว ใช่ค่ะ เออ ปรึกษาก่อนก็ได้ถาม
ใช่
ใช่
ดูอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เรามี call center ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาอยู่โดยที่ไม่ต้องเขินต้องอายกันเลยทีเดียวอย่ามัวนั่งห่อเหี่ยวเป็นมะเขือเผาอยู่มันก็ยังไงยังไงอยู่
ใช่ ไม่ไหวอ่ะมะเขือเผาไม่ไม่ไหวนะ
เออ
ไม่ผ่านนะ
คะทุกวันนี้ไม่ผ่าน
นะ
จิ้มน้ำพริกยังไม่ได้เลยนะไม่อร่อย
จริงๆไม่อร่อยอ่ะดู
อ
เออ
แบบไม่ไหืวเฉอะแฉะไปหมด
ม
นะ
เอาล่ะถ้าใครสนใจนะคะอยากจะสั่งซื้อเกรกคูก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์นี้นะคะเอาล่ะ
ค่ะ ด่วนเลย
การเดินทางไกลของผม ส่วนใหญ่ผมจะใช้มอเตอร์ไซค์ผมต้องพกติดตัวตลอดแก๊กคู
ผมใช้เค้กคู
สมุนไพรเกร็กคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
เมื่อก่อนผมเป็นเบาหวาน อาการมันแย่มากกับมือชาตีนชา ไปไหนมาไหนก็ลำบาก พอได้ได้ทานยาเก๊กคูขึ้นมา อาการของผมก็ดีขึ้น นกเขาที่เคยนอนหลับ กลับตื่นขึ้นขันดังอย่างเมื่อก่อน ผมดีใจมากที่อาการเบาหวานของผมหาย
แต่ก่อนผมเป็นเกาต์อยากกินอาหารอร่อยๆตามใจปากของตัวเอง ก็ลำบากที่จะกิน เพราะกินไปแล้วมัน แสลงโรค เวลาจะนอนก็ปวดร้าวแสนทรมาน ผมต้องเที่ยวเข้าออกโรงพยาบาลทุกสัปดาห์ แต่ทุกวันนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้วครับ เพราะผมมีตัวช่วยแก้ปัญหา เกร็กครูไงครับ
สมุนไพรเกร็กคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
แต่กินอะไรอ่ะ
เรียกแปลกแล้วบอกให้เรียกว่าเฮียว่าเฮีย
เฮียแข็งแรงจังเลยเฮียกินอะไรอ่ะ
เกร็กคู เกร็กคู
ผลิตจากสมุนไพรจีนเป็นยาแผนโบราณมีสรรพคุณบำรุงร่างกายประกอบด้วยอีอียิ่งเน็กกุยเกากี้จีตัวจ้ออิมเอียงคักตังคังเช่าโง่บี้จีและส่วนประกอบอื่นๆได้รับการขึ้นทะเบียนสำหรับยาแผนโบราณจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาอ่านรายละเอียดก่อนใช้ยา
สมุนไพรเกร็กคูหนึ่งกล่องบรรจุหกแคปซูลราคาห้าร้อยบาทโปรโมชั่นพิเศษซื้อสี่กล่องในราคา สองพัน บาทแถมฟรีทันทีหนึ่งกล่องเพียงคุณโทรมาที่
กลับมาพบกับพวกเราเช่นเคยนะคะกับสามสาวเกรกคูนะคะนี่สาวๆ
อะไรอ่ะ
วันนี้นะคะไม่ได้มีปัญหาเรื่องหนุ่มๆมาเมาค่ะแต่วันนี้สามสาวเกรกคูเรามีเรื่องของสาวๆด้วยกันมาเมาและไม่ใช่สาวธรรมดานะจ๊ะเธอ
ทำไมจ๊ะ
อะไรอ่ะ
สาว สองพัน ปี
โอ้ยจริงเหรออันนี้น่าสนใจนี่น่าสนใจ
อ่าใครที่อยากรู้ว่าใครมีเคล็ดลับอะไรที่แบบว่าไม่แก่
เพราะว่า
โอ้ดีเลิศ
ยังดูดียังแบบว่าโอ้
กินเด็กได้อะไรเงี้ย
เฟิร์มกินเด็กได้หรือยังเด็กเห็นหรือยัง ดูหน้าหม่ำอ่า
ยังกลับปาก
กรอบกรอบไหม
อืม
อย่างนี้
อยากรู้จัก
เรามาพบกับเธอเลยดีกว่านะคะ
ดีกว่า
ตอนนี้เรานั่งอยู่กับคุณสุวพัฒน์สรนันท์ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ะ
คุณพี่สุวพัฒน์ชื่อเล่นชื่ออะไรเอ่ย
ค่ะ ชื่อสุค่ะ
พี่สุ
พี่สุ
อื
ง่ายๆเบาๆ
มนะคะ
พี่สุหน้าเด็กมากตัวก็เล็ก
ให้ขอทายเดาอายุก่อนได้ปะ
อ่ะเดา
อ่าตั้ง
เดา
ได้ค่ะ
ก่อนเท่าไหร่
ประมาณเอ่อสี่ต้นต้นสี่หนึ่งสี่สองอะไรเงี้ย
ยินดีค่ะ
แต่หนูว่าประมาณสามสิบแปดอ่ะ
ไม่ฉันว่าประมาณสี่สิบห้า
อืม
อ่ะ
โอ้
เท่าไหร่คะ
ใกล้เคียงหมดทุกคนเลยห้าสิบสองค่ะ
ฮะเลขห้าหลักพุทธมณฑลสายห้าแล้วค่ะ
ใส่ห้าเหรอ
ไปหลักไหนดีเลย
เลยใส่ห้าแล้วเหรอ
เลยหลักสี่ไปแล้ว
เฮ้ยคุณพี่ยังดูแบบจริงๆนะชุดผ้าไหมวันหลังไม่ต้องใส่ค่ะแนะนำแบบสายเดี่ยวอะไร
อืม
นั่นน่ะสินี่ถ้าไม่
อย่างเงี้ย
ขอบคุณ
กินก็จะขอดูบัตรประชาชนแล้วนะเธอ
จริงเหรออายุห้าสิบกว่าแล้วเหรอคะ
อุ้ย
จริงค่ะ
ดูเด็กมาก
ดูสดใสมา
ไม่แล้วดูแบบ
อยากรู
ก
เธอขอโทษนะฉันนั่งอยู่ข้างเนี่ยถึงกับฉันอายอ่ะเธอผิวพรรณแบบว่าพี่
้ เออ
เก็บ
เขาอยู่เก็บไปฝั่งเราต้องเก็บแบบพับเข้าเสื้อ
เก็บไป ไปเออเก็บไปเก็บไปเก็บไป
ใช่ไหม
อืม
ทีนี้พี่สุพี่สุมีปัญหาอะไรเหรอคะ ถึงได้ไปกินเกรกคูทำไมต้องมาพึ่งเกรกคูทำไม
ใช่มารู้จักกันได้ยังไงคะ
อืม
อ๋อคือตอนแรกเนี่ยค่ะคือเราก็เป็นวัยทองอะนะคะ
ค่ะ
อ๋อ
อายุก็เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตีนกาก็เริ่มมีปรากฏขึ้นสิวฝ้า
อืม
นะ
เห
ตาม
คะ
รอ
วัยฮอร์โมนมันเปลี่ยนไงคุณพออายุเยอะ
แล้วก็ ค่ะ
อย่าบอกนะเมื่อก่อนมีฝ้าเหรอคะ
ขึ้น
มีค่ะ
เออทำไมมัน
อ้าวตอนนี้ไม่
มัน
ดูจางไปแล้วอ่ะ
เห็นเลยเนาะ
มันเริ่มเริ่มจากที่ได้ทานเก๊กคูเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อืม
เหรอคะ
นะคะ
เฮ้ยช่วยเรื่องฝ้าว่ะ
ค่ะ
แล้วช่วงที่แบบว่าประจำเดือนหมดวัยทองเนี่ยมีอาการยังไงบ้างวูบวาบหงุดหงิด
เออสวิง
โอ
อะไรอย่า
้
สวาย
งเงี้ยบ้าง
เป็นมากค่ะช่วงช่วงอยู่ช่วงหนึ่งที่เริ่มเป็นวัยทองเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็จะแบบว่าหงุดหงิดงุนง่าน
อืม
นะคะ
อืม
เวลาแฟนเข้าใกล้อะไรพวกนี้นะคะแบบ
อ๋อ
หงุดหงิดมากๆ
รำคาญเหม็นขี้หน้า
ใช่เขาบอกว่าคนวัยทองนี่แบบ
รำคาญใช่ค่ะ
จะหงุดหงิด
ว่าจะจะรู้สึกกระสับกระส่าย
หงุดหงิด
ควบคุมเขาเรียกว่าอะไรนะฮอร์โมนในร่างกายมันจะควบคุมไม่ได้ก็
อืม
อารมณ์สวิง
จะเกิดอาการแบบว่าอารมณ์ก็จะสวิงไม่คงที่ใครเห็นอะไรก็จะแบบว่าไม่พอใจขัดหูขัดตาไป
ถูก
ทุกสิ่งอย่างแล้วบางคนมีอาการนอนไม่ได้นอนไม่
หมด เออ นอน
นอนไม่หลับเป็น
หลับ
ไม่หลับ
อืม
ไหมคะ
ร้อนร้อนหนาวหนาวๆ
เป็นค่ะเป็นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีอาการปวดหลัง
อ
ใช่ไหมคะแล้วก็เครียดใครอย่ามาใกล้อย่ามาอย่ามายุ่งอะไรเงี้ยเป็นได้ตวาด
ืม
ไป
โอ้
โอ
หมดมา
เหรอ
้ย
ทีนี้เข้าเรื่องประเด็นเลยดีกว่า ไปเจอเกรกคูได้ยังไง
ค่ะ
ก็คุยคุยกับเพื่อนอยู่ว่าอารมณ์เราเป็นแบบนี้เนาะ
เออ เบื่อมากเลยหงุดหงิดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืมทำไมเราเริ่มมาวัยทองเนี่ยทำไมปัญหามันเยอะมากอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อืม
ใช่ไหมคะ ก็เพื่อนก็เลย แนะนำเก๊กคูนะคะ
อืม
นะคะประกอบที่เพื่อนๆได้ดูโฆษณาแล้วก็มาดูโฆษณาบ้าง
ค่ะ
ก็เลยลองมาซื้อทานดู
อื
อืม
ค่ะ
ม
แสดงว่าตอนแรกที่ที่เพื่อนแนะนำมาให้ให้คุณพี่เนี่ยยังไม่เชื่อ
ค่ะ
ถึงได้ไปติดตามข่าวสารไปดูข้อมูลไป
ไม่เชื่อค่ะ
ดู
เช็คดู
ใช่
ต่อ
ว่าเออมันเป็นยังไงมันจริงอย่างที่เขาพูดไหม
ค่ะ ใช่
ถึงได้
ค่ะ
ค่ะ
ตัดสินใจซื้อมาทานถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะเพราะเป็นคนที่
อ๋อ
อืม
เชื่ออะไรยากมาก
อ๋
อ๋อนี้ดีนะจริงๆ
นะคะ
อ
แล้วเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีตรวจ
ค่ะ
ใช
สอบนิดนึ่ ง
นิดนึงก่อนไม่ใช่ว่าเชื่อไปง่ายๆ มั่วซั่วแล้วก็กินไป
โอ้ก่อนใช้ก่อนกินอะไรอันดับแรกดูพื้นฐานอย.ต้องมีก่อน
อ่ะ
อ่ามี
อาย
ใช่
เลขทะเบียนควบคุมยาไหมอะไรไหม
ต้องค่ะถูกต้อง
เขาเขาเป็นยาตัวนี้
ก็
อืม
ชัดเจน
คือพอพี่สุเห็นปุ๊บว่ามันถูกต้องแล้วก็แบบว่าสมุนไพรจีนด้วยแน่นไปหมดเลย แล้วก็แบบว่าปลอดภัยเนี่ย พี่สุก็เลยลองทานเลย
ใช่ถูกต้องค่ะ
ทานยังไงก่อนคะ
ทำยังไงคะ
ก็ทานคืออันอันนี้มันดีมากเลยนะคะคือเขาไม่เจาะ
ค่ะ